เบาหวานน้ำตาลในเลือดสูงมะเขือเปราะผักพื้นบ้านมีผลงานวิจัยนำสารสกัดจากน้ำมะเขือเปราะไปทดลองกับหนูที่เป็นเบาหวานพบว่าน้ำตาลในเลือดลดลงเทียบเท่ากับยาไกลเบนคาไมด์ นำมะเขือเปราะ ห้าถึงสิบ ลูกมาหั่นเอาขั้วทิ้งไปล้างด้วยน้ำเปล่า สามรอบ แช่ด้วยผงฟูหรือเบกกิ้งโซดา สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเพื่อลดสารพิษ แล้วล้างด้วยน้ำเปล่าอีกหนึ่งรอบ นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนำมาสกัดแยกกากด้วยเครื่องสกัดเย็น ทำดื่มอาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งต่อเนื่องกัน สาม เดือน อย่าเชื่อจนกว่าจะได้ลอง สวัสดีครับ